พลังของความรักที่ไร้เงื่อนไข เสียงกระซิบจากต้นไม้แห่งความกลัวดังขึ้นเรื่อยๆ พยายามบงการให้เมคากลัวและถอยหนี แต่เมคาไม่ได้ฟัง เมคายังคงจ้องมองไปที่ภูตแห่งความอิจฉา ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเมตตา ไม่มีความโกรธ ไม่มีความรังเกียจ มีเพียงความเข้าใจและสงสาร เมคาเห็นดวงตาสีเขียวขุ่นของภูตแห่งความอิจฉา ที่เต็มไปด้วยความอ้างว้าง ความโดดเดี่ยว และความเจ็บปวด เมคารู้แล้วว่าภูตตนนี้ไม่ได้ต้องการที่จะเป็นปีศาจ แต่มันคงไม่เคยรู้จักความสุขที่แท้จริง เรา เราไม่ได้มาเอาคืนค่ะ เมคาพูดอีกครั้งด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนที่สุด ราวกับกระซิบ เราแค่อยากให้คุณได้รู้ว่า ความสุขจากการแบ่งปันนั้นยิ่งใหญ่แค่ไหน เราอยากให้คุณได้รับความสุขด้วยกันกับทุกคนในป่า เมคายื่นอุ้งเท้าเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยปุยเมฆสีขาวออกไปอย่างช้าๆ ไม่มีท่าทีคุกคาม ไม่มีเจตนาที่จะแย่งชิงไข่มุกเลยแม้แต่น้อย แต่เป็นท่าทางที่บริสุทธิ์ของการเชื้อเชิญ ภูตแห่งความอิจฉาชะงักไป ดวงตาสีเขียวขุ่นจ้องมองอุ้งเท้าเล็กๆ ของเมคาอย่างสับสน ควันสีเทาที่หมุนวนรอบตัวมัน เริ่มช้าลงเล็กน้อย เสียงกระซิบจากต้นไม้แห่งความกลัว เริ่มอ่อนลงตามไปด้วย เพราะพลังแห่งความกลัวเริ่มลดน้อยลง คุณไม่จำเป็นต้องอยู่คนเดียวอย่างโดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้วนะคะ เมคากล่าวต่อ เสียงเพลงไม่ได้น่ารำคาญหรอกค่ะ มันคือเสียงของความสุข เสียงของมิตรภาพ เสียงของธรรมชาติที่กำลังเต้นรำไปพร้อมกัน ลองนึกภาพดูสิคะ ว่าถ้าคุณได้ยินเสียงนกน้อยร้องเพลงขับกล่อมยามเช้า ได้ยินเสียงลมที่พัดผ่านต้นไม้เป็นทำนองเบาๆ และได้ยินเสียงหัวเราะของเพื่อนๆทุกคน มันจะวิเศษแค่ไหน เมคาเล่าถึงความสุขเล็กๆ น้อยๆ ในป่าแห่งความฝัน ให้ภูตแห่งความอิจฉาฟัง คือความรู้สึกอบอุ่นของแสงอาทิตย์ยามเช้า กลิ่นหอมหวานของดอกไม้บานที่ไม่เคยหลับ การได้เห็นผีเสื้อปีกแก้วเต้นรำกลางอากาศ และการได้แบ่งปันลูกโอ๊กกับเพื่อนกระรอกขณะที่เมคาเล่าเรื่องราวเหล่านั้น ดวงตาสีเขียวขุ่นของภูตแห่งความอิจฉา ก็เริ่มเปล่งประกายบางอย่างที่แตกต่างออกไป ควันสีเทาเริ่มจางลงเล็กน้อย เผยให้เห็นแสงสีเงินอ่อนๆที่อยู่ภายใน เราไม่ได้มาตัดสินคุณค่ะ เมคายังคงพูดต่อ เราแค่อยากให้คุณได้สัมผัสความสุขที่แท้จริง ไม่ใช่ความอิจฉาที่คอยกัดกินหัวใจของคุณ กลับไปที่ป่ากับเราไหมคะ ไปฟังเพลงด้วยกัน ไปหัวเราะด้วยกัน ไปมีความสุขด้วยกัน เมคาไม่รู้ว่าคำพูดของตัวเองจะไปถึงใจของภูตแห่งความอิจฉาได้หรือไม่ แต่เมคาพูดมันออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจ ด้วยความรักที่ไร้เงื่อนไขอย่างแท้จริง ทันใดนั้น สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ควันสีเทาของภูตแห่งความอิจฉาเริ่มสั่นระริก ไข่มุกแห่งความสุขที่มันกอดไว้แน่น ก็เริ่มเปล่งแสงจ้าขึ้นเรื่อยๆ ควันสีเทาไม่ได้หดตัวลงด้วยความโกรธแค้นอีกต่อไป แต่กลับเหมือนกำลังละลายไปกับแสงสว่างของไข่มุก ดวงตาสีเขียวขุ่นที่เคยเต็มไปด้วยความขุ่นเคือง กลับเต็มไปด้วยความประหลาดใจ และบางอย่างที่คล้ายกับน้ำตา แสงสว่างจากไข่มุกแห่งความสุขสาดส่องไปทั่วเกาะเล็กๆ ต้นไม้แห่งความกลัวที่เคยดูมืดมิดและน่ากลัว ก็ดูเหมือนจะอ่อนโยนลงเล็กน้อย กิ่งก้านที่เคยบิดงอ ก็ดูเหมือนจะคลายออกเล็กน้อย เสียงกระซิบที่ชวนให้ท้อแท้ก็เงียบหายไป ความรักและความเมตตาของเมคาได้ปลดปล่อยบางสิ่งบางอย่างออกมาจากภูตแห่งความอิจฉาแล้ว ในที่สุด พลังของความรักก็เริ่มทำงานแล้ว บทต่อไปคือ การกลับมาของเสียงเพลง ภูตแห่งความอิจฉาจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร และเสียงเพลงจะกลับมาในป่าแห่งความฝันได้อย่างไรคะ